ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Avocadog ด้วยนะครับ เป็ดแดง เป็ดแดงมีลำตัวทั่วไปสีน้ำตาลแกมเหลือง กระหม่อม ท้ายทอย และหลังสีน้ำตาลเข้ม ขนคลุมไหล่และหางสีน้ำตาลแดง ขนปลายปีกเทาดำ ปากและขาดำ ขณะบินต่างจากนกเป็ดน้ำชนิดอื่นที่หัวและคออยู่ในระดับต่ำกว่า ลำตัวเล็กน้อย ปีกกว้างและกลมกว่านกเป็ดน้ำอื่นๆ บินตรง กระพือปีกไม่เร็วมาก เสียงร้องแหลมสูงดัง วีด วีด คล้ายเสียงนกหวีด ถิ่นอาศัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง หนอง บึง และแหล่งน้ำต่างๆพบบ่อยมาก ในช่วงฤดูกาลอพยพ บางส่วนทำรังวางไข่ในพื้นที่ พบได้ทั่วทั้งภาค เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Jungle.